โอ๊ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่หมาเราเหรอ
หมาเรา
ใช่
อันนี้หมาเราแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมานี่ไปในกระถาง
happy
ทำไม happy
ลูกคนน่ารัก
หลังจากลงคลิปข้าวคั่วไปจริงคลิปข้าวคั่วได้ตัดไว้ก่อนหน้านี้สักประมาณ2 อาทิตย์กว่าแล้วมีหมาแล้วนะครับ มีหมาแล้วมาละ ตอนแรกเรามีแผนจะไปดูลูกหมาก็มีหาข้อมูลนาวก็หาข้อมูลตุ๊กก็หาข้อมูลว่าจะไปดูที่ฟาร์มไหนจะไปซื้อยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คิดว่าจะซื้อวันที่ไปดู เราเอาตัวนี้เดี๋ยวยังไม่ตั้งชื่อเขาคันฟันอยู่เขาอายุเท่าไหร่นะน้อง2
คันมือเหรอ
เดือนนะ
น่ารัก
อะไรเนี่ย
happy
ทำไม happy
ลูกคนน่ารัก
จริงๆมีมาให้เลือกเขาเอาลูกหมามาให้ดูประมาณสัก3 ตัวก็เห็นตัวนี้แล้วมันนิ่งๆดีแต่เป็นตัวผู้นะคะแนน3 เสียงตุ๊กจินพี่ เรนนี่อยากได้อีกสีหนึ่ง
เขาทำให้เรานึกถึงข้าวคั่วด้วยพฤติกรรมต่างๆอ่ะที่เราเห็นเขา
แต่พอกลับมาแล้วไม่เหมือนนะ
กลับมาไม่เหมือนแต่ก็ไม่ได้แตกต่างจากวันที่เจอเขาขนาดนั้นเขามีร้องอิงอิงอิงตอนกลางคืนนิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก
ไม่เหมือน ไม่เหมือน พี่ก็ไม่รู้สึกว่ายุ่งยากกับการที่เอากลับมาเลยก็เลยซื้อทั้งอุปกรณ์ซื้อกรงซื้ออะไรกลับมาเลยทีเดียวหน้าเขาเรียบร้อยตุ๊กกับจินตัดสินใจกับตัวนี้เพราะว่าอะไรนะ
โอ้
ก็เมื่อกี้ตุ๊กเรียกเขาแล้วเขาเดินมาหาตุ๊ก
เขาเดินมาหาตุ๊กจินเอาตัวนี้เพราะว่าเขาเดินหาจินเหรอ
ไม่ใช่โอ้ย
อ๋อเขาทำท่าตะกุยใส่อย่างนี้เดี๋ยวเขายังไม่มีชื่อเดี๋ยวเราจะให้ฟาร์มเขาสอนเราว่า ต้องดูแลมันยังไงเพราะมันเป็นหมาเด็ก
ล้างหู
จำข้อไหน
แล้วก็ อุ้มยังไง
นั่นเขาสอนให้จินอุ้มยังไงคะ
อย่างนี้
นะครับผมจะเอานิ้วประคองด้วยนะครับจะไปไว้ตรงนี้ผมจะเอานิ้วประคองแล้วก็อันนี้ประคอง
แค่นี้
ใช่ครับ
นิ้วประคองใต้คอ
ใช่ครับ
กับมืออยู่ใต้แขน
ใช่ครับ
ลองสิ
เขาชอบให้จับยังไงคะ
จับอย่างนี้แล้วมือ
คือ
นวดตรงไหนอะไรไหม
ข้างหนึ่งไปที่ก้นเขา
อ๋อ
เขาก็แนะนำเราว่าดูแลยังไงอะไรยังไงเป็นเบื้องต้นกับวัย2 เดือนแบบนี้ทางฟาร์มก็มีนี่ให้
คู่มือ
คู่มืออันนี้เหมือนนี่เลยเหมือนสมุดเด็กเลยแรกเกิด
สมุดฉีดวัคซีน เขาเรียกว่าสมุดฉีดวัคซีน
สมุดฉีดวัคซีนบวกกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
คือเราอะรู้ข้อมูลพื้นฐานจากที่ทางฟาร์มเขาบอกเรามาพอกลับมาบ้านอะเราทำผิดหลายอย่างเพราะว่าเราใจอ่อนเหมือนเราเห็นเขาน่ารักเขาร้องเราก็มาอุ้ม
แต่ว่าถ้าเขาอ้อนเราเราอย่าไปตามใจเราวางไว้ในกรงแล้วก็เห่าเห่าแล้วเราไปหยิบน้องมาอันนี้ครับจะทำให้ครั้งต่อไปเขาเห็นเราเขาจะเห่า
ตามใจ เห่าเพื่อให้หยิบออกมา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินผ่านปุ๊บเขาจะเห่าอย่างเดียวเลยอย่างนี้
คนนี้มีหลักฐานด้วยนะ
หลักฐานอะไร
สิ่งที่
เขาบอกว่าให้อยู่ในกรงวัน 90% ในช่วงแรก
พี่เหว่งก็อยู่ในกรง
พี่ก็เลยเข้าไปอยู่ในกรงไง พี่ผิดตรงไหน เขาไม่ได้บอกนี่ว่าเราห้ามเขาอยู่กับเขา
Oh my god พี่เหว่งทำอะไร
พี่มาทักทายก่อนนอน
เฮ้ย ถึงเวลานอนไม่นอนเนาะ
โอ้โอ้โอ้
หมายถึงพี่เหว่งนะตัวดำ
ดูสิ
กลมอ๋อ
เอ้ยเอาขาลงไปเอาขาลงไปไม่ต้องออก
อืม
เรา
มาไม่ต้องออกมานี่เราต้องไม่สนใจเขา
โอ้ใช่ใช่ไม่ใช่แบบโอ้เขาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
เราต้องไม่สนใจเขาเนี่ยดูการตุกรู้เลยพยายามจะแบบ
เป็นอะไร อะไรเงี้ย
เนี่ย
ต้องอิกนอหน่อย
ใจไม่
ต้อง
ใช่ไหม
แข็งอ่ะ
อิกนอหน่อยเฮ้ยเก่ง
อ๋
เฮ้ยเขาอือเขาอือเขา
มาก
อ
อือ
เก่งมากเก่งมาก
ถ่ายได้ไหม
อือแล้ว
เออบนผ้านะคะ
เออเป็นที่เก่งมากค่ะ
บนผ้ารอง
อาเช็ด
โอ้
เอา
อย่า
ยโอ
เหยียบ
เหยียบเอ้ อ
จ้าเอ มาแล้ว2 เดือนมา2 เดือนนะครับตัวนี้มา2 เดือนเดินสำรวจไม่เห่าเลย
อย่า
ดีมากเหมือนข้าวคั่วเลยดูหน้าหน่อย
ดูหน้า
หน้าดำหน้าเขาจะดำดำหน่อย
หน้า อาหารเขาอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวเราให้ต่อกรงเสร็จก่อน
นี่หมาเราเหรอ
หมาเรา
ใช่
อันนี้หมาเราแล้ว เราเข้าครัวไปคืนแล้วนี่คือหมาเราแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะมีชื่อคืนนี้ให้แม่สรุปก่อนนะ
รู้สึกว่า
อื่นๆนิดนึงนะจริงๆแล้ว
อื่นๆคือไง
มีจินนี่แบบหนึ่งมีเรนนี่แบบหนึ่งเริ่มชินกับที่เคยมีจินใช่ไหมแต่มีหมานี่อีกแบบหนึ่งคือมันมีความคล้ายกันบางอย่างเช่นมีความที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเป็นความรับผิดชอบของเราไม่ใช่เหมือนข้าวคั่วที่อยู่3 วันแล้วไปนะอันนี้อยู่จนกว่ามันจะไม่อยู่
ก็เห็นด้วยนะเรากลับหลังหันไม่ได้แล้วเหมือนมีลูกนั่นแหละเหมือนคุณแม่มือใหม่อะตอนเนี้ย
It's normal.
หึ
I don't feel anything. When I feel, it's like a normal family with a dog.
อ๋อ a normal family with a dog.
<laughs> It's so good. It's so good.
Wow. You have his done.
He already go now.
ฮัลโหล อันนี้ของเล่นนะเอาไว้กัดแก้คันเหงือกนะจ๊ะ
Maybe. ไปดูดวงมาหมอดูทัก
นานแล้ว
มาว่าระวังนะเดี๋ยวจะมีลูกอีกคนนะเป็นลูกชายบอกไม่มีทางไม่มีทางไม่น่าจะมี ลูกชายมาในร่างของหมา สนใจแล้วนะ
Pigeon 2, right?
ระวัง
ใส่ไม่ได้ Pigeon 2, right?
ได้ได้
ทุกคน ปิดเบาๆนะ
Oh, totally.
ตอนแรกเลือกตัวสีนี้มาแล้วก็ตั้งชื่อว่าชาโคที่แปลว่าถ่านนะ
Charcoal ยังมี3 option
ชื่อดูเป็นผู้ชายดี
charcoal truffle
แต่ตุ๊กไม่เอา
กับปุ๊บปั๊บ
ปุ๊บปั๊บนี่ตัดทิ้งเลยปุ๊บปั๊บนี่
เพราะว่าได้ปุ๊บปั๊บ
เห็นแล้วนึกว่าอะไรกรอบ
ปั๊บปั๊บน่ารัก
ๆนั่นวงนักร้องนะปั๊บอะ
เห็นไหม
เอามาเป็นชื่อหมาเลย
Charcoal สีดำเห็ดทรัฟเฟิลก็สีดำซึ่งเขาตัวสีดำ
Taco.
ปั๊บ
ฮะเขามองจินตอจริงเหรอ
ปั๊บ
ปั๊บ
ชื่ออะไรดี ปั๊บปั๊บ ทาโก้
จินชอบชื่อไหน
ทรัฟเฟิลทรัฟเฟิลปั๊บนี่ง่ายมากปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บลูกปั๊บ
Look up.
เฮ้ยปั๊บง่ายดีเหมือนกันนะ คนไทย
Truffle.
You like truffle?
Yes.
Truffle.
สรุปแล้ว เดี๋ยวพ่อกลับมาบอกพ่อด้วยนะ
Okay.
เราจะต้องมีสำเนียงในการเรียกหรือเปล่า
Here! I like truffle.
ไม่ต้อง truffle truffle
ทรัฟเฟิลทรัฟเฟิล
truffle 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 charcoal เขาบอกเขาเอา truffle เราก็โอเคนะ
พี่จะเรียกเขาว่าเห็ดด
เราชอบกินเห็ด
อะไรนะ
ำพี่จะเรียกเขาว่าเ
ทรัฟเฟิล เห็ดแดง
น้องเห็ด
ห็ดดำ
น้องเห็ดดำ
พี่รู้สึกแบบว่าเรียก truffle truffle แล้วมันไม่เข้าปากพี่อะ
งั้นเราจะเปลี่ยนไหมล่ะ
เปล่าพี่จะเรียกเห็ดไม่ได้หรอ
ไม่รู้
truffle แล้วก่อนพี่จะเรียกอะปากพี่ต้องห่อกี่ชั้น
ไม่อย่างเรนนี่อ่ะ
truffle
ไม่เรนนี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะโฟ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 
อ่ะไปกันใหญ่แล้วคราวนี้นี่เช้ามาเล่นกันนะ นี่เช้านะ โอเคไหม โอ้ยน่ารัก
ทรัฟเฟิล
ง่วงยัง
นอนได้แล้วทรัฟเฟิล
โอ้ชื่อทัฟเฟิลเหรอชื่อทัฟเฟิลเหรอเห็ดเหรอเห็ดเหรอเป็นเห็ดเหรอ Good morning to you เด็กๆ เขาออกมาเล่นกับพ่อแป๊บหนึ่งเขาเป็นหมา2 เดือนเองเขาเป็นหมาเด็กเข้าครัว3
เขาก็
ขวบอันนี้2 เดือนเองนะเขาเพิ่งเกิดเขาเกิดเดือนพฤศจินะหนูชื่อทัฟเฟิลเหรอ
ชื่อ Truffle
จับก้นเขาดีๆนะลูกอุ้มดีๆเหมือนที่คนที่ฟาร์มเขาสอนหนูนะ
น่ารัก
ชื่ออังกฤษเขาชื่อทัฟเฟิลชื่อไทยเขาชื่อเห็ดดีไหมเห็ดดำ
Truffle.
เราไม่เอาไปเดินบนกระเบื้องข้างบนห้ามเอาขึ้นชั้น2เด็ดขาดโอเคเพราะชั้น2เป็นกระเบื้องขาเขาจะแบะที่ฟาร์มเขาบอกเห็นไหมเดี๋ยวสะโพกเขาไม่ดีโอเคไหมเรนนี่เดี๋ยวเพิ่งเอาอุ้มขึ้นนะเดี๋ยวมันหล่นลงมาขาเขายังไม่แข็งแรงรู้ป่ะเขาเป็นลูกหมา
Truffle, truffle, truffle,
เพลงเขาเหรอ
truffle. ใช่ Truffle, truffle. Yeah.
ต่างไงลูก
It doesn't walk around because it's still a baby.
แล้วเรนนี่รู้สึกต่างไหม
มา
มีทรัฟเฟิลเหมือนมีข้าวคั่วเลยเหรอ เหมือนยังไงอะ
เขาเรียก คนน่ารักอ่ะ
ก็
ตอนที่เอามาตอนแรกไม่ต่างต่างอย่างเดียวคือไอ้ตัวนี้ตัวเด็กกว่าไอ้ตัวนี้2 เดือนเองข้าวคั่วมันนอนกับเราได้ไงไอ้นี่นอนในกรง
ไม่พี่เบนบอกรู้สึกไม่ต่างอะ
ตอนแรกที่เอามารู้สึกเป็นลูกหมาเหมือนกันไม่ต่าง
อย่างข้าวคั่วมานี่เหมือน well trained ทุกอย่างไม่ได้ดูแลใส่ใจอะไรเท่าไหร่เพราะเขารู้ของเขาอยู่แล้วแต่เนี่ยคือเราต้องกังวลเยอะอะเรารู้สึกว่าเขาต้องดูแลมากกว่าข้าวคั่ว
มีจังหวะเมื่อวานที่จินกับเรนนี่โดนอาการคันฟันของหมากัดเท้ากัดมือจินเรนนี่ก็มีอาการนะวิ่งหนีมีการที่โดนกัดกางเกงยืดแล้วเรนนี่ยืนหน้าเซ็งอยู่แล้วแบบก็โดนดึงกางเกงอยู่ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเลเวลที่เขาเริ่มรู้สึกเขารู้สึกเจ็บเอาเฮ้ยลองเฉียบหมา
ตกใจ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จินไปบอกน้องสิมันชอบกัดขาเรนนี่ ดูมันดิ
No.
ทำไมมันชอบกัดขาเรนนี่อ่ะ
ไม่รู้
ทำไมไปกัดขาพี่เรนนี่ ทำไม ดูมันเดี๋ยวเขาจะเอาเข้ากรงแล้วมันคึกใหญ่ละคึกใหญ่ละ
อ้าวมันเข้ากรงได้ไหม จิเจ็บอ่ะ
เฮ้ยระวังเหยียบ นี่ไอเห็ดดำ อยู่ในกรงไปก่อนเด้อเข้าใจไหมคึกมากคึกมาก อยู่ในกรงไปก่อนโอเคไหมคราวนี้เราเห็นแววตาของจินกับเรนนี่ที่แบบอุ้ยนี่มันไม่เหมือนข้าวคั่วนะเขาไม่โดนข้าวคั่วกัดแบบนี้แน่เราอธิบายจินกับเรนนี่ไปแล้วแต่เราเห็นแววตาความรู้สึกกลัวเล็กนี่คือสิ่งที่เราจะต้องบอกลูกเราเลยที่กลับมาพี่ถามเขาว่าโกรธเปล่าโกรธทรัฟเฟิลเปล่า
กดทรัฟเฟิลหรือเปล่า
เรนนี่บอกเรนนี่ไม่โกรธ
แต่ละนี่ไม่ชอบ
ใช่ นี่เรนนี่ฟังพ่อหันมาก่อนเวลาเราเลี้ยงหมาตัวเนี้ยไอ้ทรัฟเฟิลมันยังเป็นเด็กมันยังไม่เหมือนข้าวคั่วโอเคไหม เขาจะทำอะไรที่ไม่เหมือนข้าวคั่วเขาคันฟันเขาจะกัดเหมือนที่เมื่อกี้กัดตรงเกงเรนนี่เหมือนที่เขากัดขาพี่จินเมื่อกี้เจ็บแค่ไหนเจ็บแค่ไหน
ต้องให้อาหารเขาให้น้ำแล้วก็ใช้อึกับฉี่
ใครเติมอาหารให้เขาตอนเช้ากับเย็น
เขาฉี่ตอนเช้าใช่ไหม Did you clean up?
เนี่ย
อันนี้เป็นเดี๋ยวที่ฝึกเขาฉี่
ไม่ใช่
เรนนี่ไปเอาน้ำเขามาสิ
ลอง น้ำเขา
ใช่ใช่ใช่
เหรอ โอเค
หมุนให้มันแนบสนิทเลยนะโหกินน้ำใหญ่เลย
อึใช่ไหมเนี่ยอึใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอึมานี่ไปอึนี่กระถาด ไม่ทันแล้ว เอาเรนนี่จินก็ได้เอาจินดีกว่าจิน
จริงใช้ฉี่ไปแล้ว
ยังไงก็ต้องเช็ดอย่างนี้
ทำไมเรนนี่ไม่ต้อง
อย่าถูนะเดี๋ยวให้ทำทั้งคู่แหละมันต้องทำอยู่แล้วมันแค่วัน
มันกัดขาเรนนี่
เขาอยู่กับบ้านเราตลอดไปนะลูกแต่ไงก็ต้องผัดกันทำ อ้าววางไปเลยวางไปเลยจับ
เมื่อกี้มันกัด กางเกงเรนนี่
โอเค ไปเอาไปทิ้ง
แม่ทำอะไร
แม่เหรอแม่ทำทุกอย่าง
พี่คงเล่นอย่างเดียว
พี่เหว่งนาวจำได้ว่าพี่เหว่งจะเป็นคนอาบน้ำ
7 ถึง 14 วันต่อครั้ง
เป็นคำตอบที่มันตลกอ่ะคือแบบ ไม่ทำอะไรเลยมันจะเล่นอย่างเดียวเหรอ
อ้าว ต้องช่วยกัน
ลูกอ่ะส่วนใหญ่เขาจะทำหน้าที่ให้อาหารเช็ดฉี่เก็บ หน้าที่อาบน้ำพี่เหว่งทำใช่หน้าที่เช็ดหูเช็ดตาเดี๋ยวตุ๊กกับนาวทำ
นี่แบ่งกันตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย เช็ดหูไม่ชอบเลย
นาวทำ
พี่อาบน้ำให้มันแล้วกันแล้วพี่ก็ฝึกให้มันเป็นหมาที่แบบกันขโมยได้
โอ้
ก็สำหรับจินอ่ะเขาโตแล้วเราก็รู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ใส่ใจมากขึ้นแต่ก็ยังมีความต้องปรับตัวเพราะว่าจินยังไม่เข้าใจในพฤติกรรมบางอย่างที่เขาไม่เหมือนข้าวคั่ว
เรนนี่เหมือนอยากเล่นมากกว่า เหมือนที่ฟ้าบอกเลยว่าให้ระวังเด็กๆตัวเล็กๆเรนนี่ไม่เข้าใจ เหมือนเห็นเป็นตุ๊กตาที่เดินได้ จะเข้าไปอุ้มไปจับไปอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยทำให้หมาอาจจะกลัวหรือเปลี่ยนมีนิสัยที่เปลี่ยนไปเป็นอย่างเป็นขี้ตกใจหรือว่าก้าวร้าวได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
เข้าไป
แต่เท่าที่เห็นนี่คือหมาของเขาแล้วและก็หมาของเรา สิ่งที่เราเห็นคือเขาใส่ใจ เดี๋ยวจะดูต้องดูระยะยาวนะว่าเป็นยังไงเรนนี่อาจจะมีเป็นความเป็นไปได้ที่อาจจะรู้สึกว่าเขาคั่วมาแย่งความรักเขายังเด็กบางทีเขาอาจจะน้อยใจพี่จินก็ได้
อืม
พี่จินเล่นกับเขาน้อยลงเพราะช่วงนี้เขาสนิทกันมากงั้นสิ่งพวกนี้เราต้องอธิบายทั้งจินทั้งเรนนี่ด้วยเราก็ต้องให้เรนนี่เข้าใจทรัฟเฟิลจะเรียกเขาคั่วตลอดเวลาเลย
อืม
จริงๆไม่เรียกเขาคั่วไปด้วย
If you are learning online, you are not gonna like it because you don't get to do anything except learning because of COVID, right? Right? Right?
สิ่งการสอนให้เรนนี่เข้าใจก็คือให้เรนนี่มีหน้าที่ช่วยดูแลทรัฟเฟิลเหมือนกัน
ใช่ช่วยดูแลนั่นแหละคล้ายๆเหมือนตอนเลี้ยงจินเลี้ยงเรนนี่แหละ แล้วตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่นะนาวไม่อยู่อ่ะหนูอย่าเอาออกมาเองนะ เขาต้องอยู่ในกรงนั้นเป็นส่วนใหญ่โอเคไหม
ค่ะ
ปล่อยให้อยู่ในกรงไปนะหนูก็ทำอย่างอื่นทำการบ้านเล่นไปโอเคไหม
พ่อ
ขา
พ่อเลยไม่มีตุ๊กตา
ไม่มีตุ๊กตาอะไรเลยเต็มบ้านเลย นี่อะไรอะการบ้านหนูเหรอ
หนูวาดรูปหนู
เรามีหมาแล้วและเราก็ต้องเลี้ยงลูกเราเหมือนเดิมเพิ่มหมามาอีกหนึ่งตัวมีปลาคาร์ฟมีอย่างอื่นด้วยที่ต้องทำด้วยไม่มีอะไรลดลงเลยมีแต่เพิ่มมันก็คงเติมชีวิตชีวาให้กับบ้านมีความสุขมากขึ้นแต่แน่นอนต้องมีความทุกข์เพิ่มด้วยเหมือนกันเวลามันป่วยมันไม่สบายหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องดูแลลูกเราให้ balance เรื่องลูกเรากับหมาด้วยเพราะนี่คือเรื่องใหม่ของบ้านเราเลยนะว่าฝากทุกคนไว้ถ้าใครสนใจเรื่องหมาแล้วเพิ่นมีลูกเล็กเราเป็นตัวอย่างให้คุณได้
จะดีหรือเปล่าไม่รู้
ดีแบบไม่รู้นะจะพยายามเต็มที่นะ
อ๋อ
And I am Jean, right? Totally
อ๋อ
impressed about taking photos. กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกับและนี่บอกกับ